สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มี รถแมคโครเข้าใหม่นะครับ เป็น รถแมคโคร KOMATSU PC 138 US-8 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวท้ายสั้นนะครับของซีรีส์8นะครับ ซึ่งก็จะระบบเหมือนกันกับ พวก120 130นะครับ สเปคก็เบื้องต้นนะครับก็จะเป็น มีกล้องหลังนะครับ จอสีนะครับ เครื่องปั๊มอะไรก็จะเหมือนกันเลยนะครับ รุ่นใหม่ๆเขาก็จะพัฒนาช่องเปิดนะครับ นี่ครับพวกกอง จะย้ายออกมานะครับ อยู่ด้านข้างนอกนะครับ ไม่ต้องไขน็อตแบบรุ่นเก่าๆเลยนะครับ ตัวนี้ ใบแท็กขนาด 50 เซนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกช่องแพนะครับ นี่ครับ เวลาสวิงก็จะ ไม่ล้ำออกไปเยอะนะครับ จะอยู่ใกล้เคียงกับแนวแท็กเลย รถคันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับ นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคันนี้ ที่เห็นนี่ก็สีสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ช่องเปิด ตัวเครื่องนะครับ ฟอยล์บุอะไรก็ยังสวยเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น CD95L นะครับ เทอร์โบ เหมือนในพวก 120 รุ่น 8 ทั่วๆไปนะครับ 130 120 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านของฝาหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยว ลองไปดูกันที่ ด้านล่างครับ คันนี้ซีลอะไรก็ ยังดีนะครับ ยังไม่รั่วซึมนะครับ สีก็อาจจะมีรอยแตกบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ อาจจะออกมาเป็น10 ปีก็แล้วนะครับ แต่ว่าบ้านเราก็ยังถือว่าใหม่มากครับรุ่นนี้ ข้างในก็จะเหมือนกันกับตัวท้ายยาวเลยนะครับ จอสีกล้องหลังคันนี้ ไม่ได้มีรายแยกนะครับ ยังไงใครที่กำลังหารถรุ่นใหม่ๆ ราคาไม่แพงนะครับ 138 US คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ มาลองดูตัวจริงก่อนได้ครับ มาลองขับลองเทสก่อนได้ครับผม ที่บริษัทไทยทรงพลนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับผม